สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันเป็นความเคลื่อนไหวใน พรรคพลังประชารัฐนะครับที่มีความเคลื่อนไหวที่จะเปลี่ยนโครงสร้างคณะกรรมการบริหารพรรคและเลขาธิการพรรค ซึ่ง หลังจากที่ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั้นเนี่ยได้เข้าพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและก็หัวหน้าพรรคที่มูลนิธิป่ารอยต่อเพื่อหารือเรื่องดังกล่าวหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าพลเอกประวิตรได้ต่อสายหากรรมการบริหารพรรคเพื่อไม่ให้เซ็นใบลาออกจนกว่าจะประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมทำให้มีสสที่เซ็นใบลาออกรอไว้แล้วเนี่ยยังไม่ได้ยื่นแล้วก็มีการประสานไปยังหกรัฐมนตรีเพื่อขอถอนใบลาออกทำให้เหลือคนที่เซ็นใบลาออกแล้วเนี่ยเพียงหกคนเท่านั้นปรากฏว่าล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรรมการบริหารบางส่วนอาทินายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี ดี อี เอส นายสรวุฒิเนื่องจำนงนายรงบุญสวยขวัญได้เดินทางไปยังมูลนิธิป่ารอยต่อเพื่อพบปะและร่วมรับประทานอาหารเช้าซึ่งเป็นเมนูข้าวต้มหมูกับพลเอกประวิตรโดยช่วงหนึ่งได้มีการสอบถามความชัดเจนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยหนึ่งในแกนนำพรรคได้พูดกับพลเอกประวิตรถึงปัญหาที่เกิดจากร้อยเอกธรรมนัสพร้อมระบุรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐจำเป็นต้องเป็นเนื้อเดียวกันถ้าเป็นร้อยเอกธรรมนัสคงทำงานกันลำบากเพราะนายกไม่เอาร้อยเอกธรรมนัสจึงควรปรับโครงสร้าง ในการทำงานทำให้พลเอกประวิตรกล่าวสวนไปว่าพวกคุณไปฟังความข้างเดียวถ้าไม่เอาธรรมนัสแล้วจะเอาใครเขาทำงานได้ทำงานเพื่อพรรคแล้วใครจะทำงานคนอื่นก็เป็นคู่กรณีของเขาถ้ายังไม่เลิกทะเลาะกันกูลาออกใครอยากมาเป็นก็มาเป็นเลยแกนนำคนเดิมจึงระบุว่าแต่ถ้ายังเป็นร้อยเอกธรรมนัสปัญหาจะไม่จบเพราะนายกอาจไปตั้งพรรคใหม่ทำให้พลเอกประวิตรเนี่ยตอบอย่างมีอารมณ์ว่าถ้านายกตั้งพรรคใหม่ผมก็เลิกไม่เล่นแล้วการเมือง นะครับรายงานข่าวแจ้งอีกว่าเนี่ยนะครับตอนหนึ่งยังมีการพูดถึงข้อสรุปในวงหารือระหว่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยกับทางด้าน พลเอกอนุพงศ์รวมถึงพลเอกประวิตรกับหกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างพรรคเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า โดยพลเอกประวิตรเนี่ยระบุว่าวันดังกล่าวไม่ได้มีข้อสรุปอะไรตนเองเพียงนั่งรับฟังเฉยๆก็วันนั้นพวกคุณรุมผมบอกแบบนี้นะต่อมาในช่วงบ่ายวันเดียวกันบรรดาแกนนำและก็สสหลายคนทยอยเข้าพบทางด้านพลเอกประวิตรอย่างพร้อมเพรียงอย่างเช่นร้อยเอกธรรมนัสนะครับนายสันติพร้อมพัฒน์นายชัยวุฒิเป็นต้นและก็มีให้สมาชิกเนี่ยสะท้อนปัญหาว่าใครมีอะไรเนี่ยก็ให้พูดออกมาคุยกันตรงๆมีสสใต้บางคนเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วบอกไม่มีอะไรเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ทะเลาะกันเองทำให้พลเอกประวิตรตอบกลับไปว่าที่เป็นปัญหาอาจมีบางคนทะเลาะและมีเด็กไปบอกนายกจึงทำให้เป็นปัญหาเอาเป็นว่าต่อไปนี้ขอให้รักกันพูดคุยกันและให้จบตรงนี้ไม่เป็นไรถ้าที่ผ่านมามีอะไรที่ผิดพลาดหรือผมอาจจะดูแลทุกคนไม่ดีพอก็ขอโทษแต่ยืนยันว่าผมรักสมาชิกทุกคนนะครับ จากนั้นร้อยเอกธรรมนัสได้ถือโอกาสอธิบายบอกผมไม่มีอะไรที่ผ่านมาทำงานใจถึงพึ่งได้พร้อมช่วยทุกคนแต่เรื่องที่เกิดขึ้นมีบางคนที่ไม่ชอบผมเอาไปพูดนอกพรรคทำให้สับสนขอให้มาพูดกันพร้อมกันนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสยังเสนอให้สสกลุ่มต่างๆที่มานั่งฟังได้รับทราบไปพร้อมกันจะได้ไม่ต้องไปประชุมกรรมการบริหารวันที่ยี่สิบแปดอีกให้มันจบกันวันนี้ทั้งนี้เมื่อร้อยเอกธรรมนัสพูดเสร็จบรรยากาศได้ตึงเครียดขึ้นเมื่อนายชัยวุฒิได้พูดสวนไปว่าให้เอาความจริงมาพูดกันเมื่อครั้งที่จะโหวตสวนผมและนายก คืออะไรร้อยเอกธรรมนัสจึงตอบว่าที่ผ่านมาก็ขอโทษส่งข้อความและชี้แจงไปหมดแล้วทำให้ในนายชัยวุฒินั้นย้ำอีกครั้งว่า ให้เอาความจริงมาพูดกันจะดีกว่านี่ฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับดังนั้นเนี่ยนะนี่ก็ชัดเจนว่าในพรรคพลังประชารัฐก่อนหน้านี้มีการเคลื่อนไหวจากร้อยเอกธรรมนัสในการที่จะโหวตสวน นะครับ ไม่ไว้วางใจนายกแล้วก็คุณชัยวุฒินะฮะเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วนี่แหละครับลุงป้อมบอกว่าถ้ายังทะเลาะกันกูจะลาออกครับ